วันนี้นะครับวันที่ สาม มกราคม สองห้าหกแปด นะครับผมวันนี้จะมาอัปเดต เรื่องยางพารานะครับ ว่าเราพ่นน้ำหมักไปมัน ออกดีไหมนะครับผมก็คือต้นนี้นะครับเป็นต้น ยางนะครับที่พักหน้ามาประมาณ สามเดือนสี่เดือนได้ครับต้นนี้ไม่ได้กรีดนะครับผม ครับนี่ก็คือ หน้ายางที่เปิดนะครับมีดแรกนะครับเมื่อวานนะครับเมื่อคืนผมกรีดนะครับ ตอนเช้านะครับ ตอนเช้าผลผมผลงานก็จะประมาณนี้นะครับผม วันนี้จะมาหยอดนะครับนี่ครับผลงานครับ นี่ไม่ได้เทนะครับผมนี่คือนี่คือ คลิปเรียวๆเลยนะครับผมครับใบยางก็ยังอยู่นะครับ ครับผมเดี๋ยวจะมาพามาดูต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองก็เหมือนกันครับ เปิดเมื่อวานนะครับเมื่อคืนเลยนะครับผม กรีดสามครั้งครับเมื่อคืนเปิดหน้าใหม่ เพราะว่าต้นต้นนี้คือหน้าตายหมดเลยครับ ครับ คนงานเก่านะครับกรีดประมาณที่จ้างมากรีดนะครับก็จะประมาณ สามคืบนะครับผมกรีดประมาณ คืบนิดๆนะครับผม ครับ จากยางที่จะได้โค่นนะครับผมวันนี้จะมาอัปเดตดูให้ดูนะครับว่า ปุ๋ยน้ำห้าปอนี้เราใช้เนี่ยมันดีหรือไม่นะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นต้นที่สามนะครับ ที่เรากรีดสอยนะครับดูครับ ก็เต็มโปเหมือนเดิมนะครับผม ครับเดี๋ยวจะพาไปดูต้นอื่นๆนี้นะครับผม ว่าออกดีไหมนะครับที่เราเปิดกรีดนะครับ ต้นนี้ก็หน้าใหม่นะครับ ต้นนี้ก็ ปิดไปมานานแล้วครับ ครับอยู่ที่ความสมบูรณ์นะครับบางต้น สมบูรณ์น้อยก็ออกน้อยครับผม สมบูรณ์มากก็ออกมากครับผมแล้วแต่ต้น ส่วนต้นนี้นะครับเปิดประมาณกรีดมาประมาณ หนึ่งเดือนแล้วนะครับผม อัปเดตนะครับผม ต้นนี้ก็ผลงานยิ่งดีเหมือนเดิมนะครับ เต็มโปเหมือนเดิมครับผม ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ มีคลิปมาให้พี่น้องชาวสวนยางเราได้ดูแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะ วันหน้าจะมาอัปเดตใหม่นะครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ